สวัสดีครับพี่น้องที่ ลงบัตรประชารัฐกันไว้นะฮะบัตรสวัสดิการ อย่าเพิ่งตกใจนะครับพี่น้องเพราะช่วงนี้อาจจะเช็ค ผ่านไม่ผ่านคือตอนนี้คนที่เข้าไปเช็คมันเยอะมากเลยอ่ะ สรุปก็คือทางกระทรวงการคลังก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนนะฮะคือความไม่พร้อมของ ระบบการทำงานราชการก็เข้าใจกันเนาะ พี่น้องอย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้ายังไม่ขึ้นเนี่ยจริงๆเขาตรวจสอบของเดือนกุมภาพันธ์เมื่ออย่างคลิปที่แล้วผมบอกว่าเดือนกุมภาพันธ์แต่พี่น้องอย่าเพิ่งตกใจเพราะว่า อาจจะมีปัญหาการความล่าช้าไปบ้างแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับหน่วยงานต่างๆอาจจะต้องมีพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้ามาตรวจสอบแต่เนี้ยบางกรณีอ่ะอย่างแม้แต่ตัวผมเองอ่ะ หรือที่อยู่กับที่อยู่ปัจจุบัน กับบ้านเลขที่มันอยู่คนละที่กัน ตรงเนี้ยถ้ามีประเด็นที่ว่า ไม่ผ่านหรือมีประเด็นที่ ติดขัดอะไรเนี่ยเราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ถ้าเราเช็คทางตรงนี้ออกมาก่อนเนี่ย คือจริงๆแล้วต้องเช็คกับทาง ของกระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางก่อนนะฮะถึงเราจะมีสิทธิ์ที่จะรับรู้ได้ว่า เขาเรื่องของเราหรือว่าเคสของเราเนี่ยมันผ่านหรือมันติดขัดอะไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคาดว่าอย่างบางพื้นที่นะเขาจะมี หน่วยงานราชการของท้องถิ่นเนี่ยพวกกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านหรืออาจจะยื่นเรื่องไว้ทางอบต.เข้ามาตรวจสอบ แต่ละบ้านแต่ละคนนะซึ่งจริงๆมันจะมีหลายๆคนที่ ออกมาทำงานต่างจังหวัดหรือว่าไม่ที่อยู่อาศัยไม่ได้เป็นอยู่ที่เดิมอ่ะการเดินทางไปกลับไปกลับมามันใช้เวลาแล้วก็ใช้ค่าใช้จ่าย อาจจะยังไม่ไอ้นี่เท่าไหร่ ผมว่าจริงๆเนี่ยรอให้แน่นอนให้ทางกระทรวงการคลังประกาศให้แน่นอนคือช่วงนี้ทุกคนทำคลิปหรือทำ โพสต์ลักษณะนี้ออกมาเยอะมากเลยเพื่อต้องการยอดวิวแต่ว่าผมว่าอย่าเพิ่งไปตกใจหรือว่าอย่าเพิ่งไป อย่างมันจะมีแบบรัฐแจกจ่ายเท่านั้นเนี่ยผมเห็นบ่อยมากเลยอย่าเพิ่งไปตกใจคือจริงๆแล้วถ้ามันมีขึ้นมาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวคนมันจะ สื่อปัจจุบันเนี่ยนะมันมีเขาเรียกอะไร มันถึงกันได้หมดเนี่ยก็ถึงบอกว่าพี่ให้พี่น้องใจเย็นกันนิดนึงนะครับผมอย่าเพิ่งไปตกใจหรือตื่นตูมมาตรงนี้นะขอให้ใจเย็น ผมว่าคาดว่าน่าจะประมาณกลางเดือนกุมภาเนี่ยนะอาจจะมีการ เช็คกันได้อีกสักรอบนึง ผมก็ไม่อยากให้พี่น้องไปยัดเยียดเบียดเสียดกันที่ธนาคารนะคือทางธนาคารนะเราต้องเสียเวลาเดินทางไปแล้วก็ต้องไปติดต่อเขาวันๆเขารับคนเยอะบางทีเราไปถามไปประโยคเดิมๆที่อารมณ์อาจจะเสียก็ได้ ยังไงก็ให้มันชัวร์หรือว่าให้มันแน่นอนซะก่อนแล้วค่อยไอ้นี่กันอีกทีนะมันอีกตั้ง20กว่าวันนะเนาะอีกตั้ง27วัน25วันนะ คาดว่าน่าจะ ทำให้พี่น้อง ระงับความตื่นเต้นหรือว่าให้มันได้ข่าวกรองที่มันเชื่อมั่นมากกว่านี้ก่อนเราค่อยไปติดต่อกับเขาอีกทีนะจะได้ไม่น่าแตกหรือว่าไม่ต้องกับเขิน อะไรกับทางไอ้พวกแบงค์หรือพวกอะไรอีกทีนะครับ ที่มีข้อดีที่ผมอยากจะพูดตรงๆเลยดีใจอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถอุทธรณ์ได้ถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยเราสามารถยื่นเรื่องอุทธรณ์ได้ผมก็คาดว่าอย่างพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เข้ามาตรวจสอบเนี่ยอาจจะมีการได้รับข่าวสารข้อมูลขาดตกบกพร่องตรงนี้ลงไปบ้างนะ ยังไงก็พี่น้องก็ลองยื่นดูก็น่าจะอุทธรณ์ได้ถ้าเรารับเรื่องแล้วอีกสักวันสองวันเราก็ยื่นเรื่องอุทธรณ์ไปเลยมันน่าจะทันอยู่นะครับ และท้ายสุดนี้ผมขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีกับการได้ลงบัตรและให้ผ่านกันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับจากผมจิรศักดิ์ดวงทานครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม